การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 717 อาณาเขตระดับสูง หลังจากที่บอสตาย บอสก็ได้ drop ของลงมาค่อนข้างน่าพอใจ มีอุปกรณ์ระดับ Holy 2 ชิ้น และ Ethereal 4 ชิ้น ของทุกอย่างเป็นของเลเวล 170 ในขณะที่ยังมีหนังสือ skill อีก1เล่ม และ SP อีก1อัน เพราะมี2คนที่เป็นคนนอก ฉางเย่จึงเอา SP ให้กับคนในปาร์ตี้แบบกฎเดิมไม่ได้ตอนแรกฉางเย่น่ะพยายามที่จะแลก SP กับอุปกรณ์ เงิน หรือยาระดับสูงให้ทั้งสองคน แต่ทั้งสองคนนั้นเหมือนรู้ว่า SP เนี่ยมีค่ามากแค่ไหน พวกเขาไม่คิดที่จะยกให้ฉางเย่เลยสักนิด ดังนั้นฉางเย่จึงให้ทั้งสองคนได้มันไป และเขาก็เก็บหนังสือ skill ขึ้นมาแทน สำหรับปาร์ตี้ของฉางเย่แล้ว พวกเขายังมีโอกาสได้ SP จำนวนมากจากการท้าทายบอสในอนาคต แต่ถ้าหนังสือ skill นั้นเป็นหนังสือ skill ที่ทรงพลัง งั้นมันคงมีค่ามากกว่า SP แค่อันเดียว ดังนั้นฉางเย่จึงเลือกที่จะคว้าโอกาสนี้เอาไว้ หนังสือ skill นั้นมีชื่อว่า Superior Force Strike skill นี้สามารถเรียนรู้ได้โดยคลาสนักรบเท่านั้น และเพราะดิสเลอร์เองก็ไม่ได้มี skill แบบนี้มาตั้งแต่แรก เธอจึงส่งมันให้กับฉางเย่โดยไม่มีท่าทีสนใจเลย แต่ในตอนที่ฉางเย่โพสต์คำอธิบาย skill ออกไปยายตัวเล็กก็ร้องงอแงออกมา เธอถึงกับสะอื้นเลย และขอให้ฉางเย่คาย skill คืนมาให้กับเธอแทน อ้ายนี่มันบ้าจริงๆเลยยายนี่นี่ Superior Force Strike เพิ่มอัตราการทำงานของการโจมตีเพิ่มเติม หลังจากที่คุณได้ใช้ Force Strike เป็น 2 เท่า ทุกครั้งที่คุณทำการอัปเกรด skill Force Strike 1 เลเวล นอกจากนี้การโจมตีเพิ่มเติมนั้นก็จะเป็นแบบ Critical ด้วย ตอนแรกนั้น Force Strike เป็น skill ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในตอนที่เลเวล 1 skill นี้สามารถทำการโจมตีอันทรงพลังใส่เป้าหมายได้ทันที โดยทำ damage 100% และมีโอกาส 5% ที่จะทำการโจมตีเพิ่มเติม ด้วยการเพิ่มแต่ละเลเวลนั้น อัตราการโจมตีเพิ่มเติมนั้นจะเพิ่มขึ้นมาเพียง 5% เมื่อเพิ่มไปจนถึงเลเวล 10 จะมีโอกาสเพียง 50% ที่จะโจมตีเพิ่มเติม ในอีกความหมายก็คือ skill นี้สามารถทำ damage ใส่เป้าหมายได้เพียง 150% เทียบกับ skill อื่นแล้ว ซึ่งทำได้ถึง 200% ถึง 250% หรือแม้แต่ 300% skill นี้น่ะดูเหมือนไม่ทรงพลังเลยสักนิด อีกอย่างไม่มีนักรบคนไหนเพิ่ม SP ให้กับ Force Strike ซึ่งมันคงไร้ค่าเอามากๆ แต่เมื่อได้ Superior Force Strike มาแล้ว เมื่อเพิ่มระดับ skill ขึ้นไปเป็นเลเวล 10 ผู้เล่นจะมีโอกาส 100% ที่จะทำการโจมตีเพิ่มเติม ที่สำคัญกว่านั้น การโจมตีเพิ่มเติมนั้นยังเป็น Critical ด้วย ดูจากข้อนี้เพียงอย่างเดียว ผู้เล่นก็สามารถทำ damage ได้ถึง 300% ของตอนแรกของมัน damage ที่ทำนั้นจะเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาล แน่นอนว่าผู้เล่นต้องเพิ่ม skill ไปให้เต็มก่อน หรือในอีกความหมายก็คือต้องใช้ 9 SP เพื่อที่จะทำแบบนั้นได้ ไม่งั้นแล้วการมีโอกาส 10% ที่จะทำการโจมตีเพิ่มเติมนั้นมันก็น้อยเกินไป และการที่จะได้คะแนน skill มามากขนาดนั้นน่ะนะ ยากสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆ แต่ฉางเย่น่ะไม่ได้ยากเลยสักนิด ที่เขาต้องทำก็แค่ฆ่าบอสและหา First Clear เพิ่ม จากนั้นเขาก็น่าจะมีคะแนน skill ที่พอจะทำแบบนั้นได้ แทงกาก ไอ้ขี้เหนียว เอา skill นั้นคืนมาให้ฉันนะ ดิสเลอร์เองน้ำตาอาบสองแก้ม พร้อมกับตีหลังฉางเย่ ในขณะเดียวกัน เธอก็ยังถือขวานไว้ในมือด้วย ราวกับว่าจะมาขู่เอาซะงั้นแน่ Female Red Cavern รู้สึกตังหงิดตังหงิด เขาก็ได้พูดขึ้นมาทันทียายโลลิน้อย ออกจากไอสัตว์นั่นแล้วมาเล่นกับฉันดีกว่านะ นี่ยายตัวเล็ก ได้เวลาไปเอาอุปกรณ์แล้ว ฉันหนาให้เธอเอาอุปกรณ์ไปได้ถ้ามันเป็นแบบเกราะหนัก ฉางเย่ลูบหัวยายตัวเล็ก ยายตัวเล็กก็หยุดสะอื้น เธอลุกขึ้นและเดินไปดูของ เพราะฉางเย่ได้สัญญากับเทนดัสและ Female Red Cavern ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เขาจึงให้แฮปช็อตเอาของระดับ Ethereal 2ชิ้นมาแลกกับของ Holy 1ชิ้น สุดท้ายแล้ว ฉางเย่ก็ได้อุปกรณ์ระดับ Holy 2ชิ้นมาหมด ในขณะเดียวกันเทนดัสและ Female Red Coven เองก็พอใจกับข้อตกลงนี้ด้วย ยังไงซะ การมีอุปกรณ์ระดับ Ethereal 2ชิ้นตอนนี้ก็ให้ประโยชน์กับพวกเขามากกว่าของระดับ Holy เพียงชิ้นเดียว มันถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายสำหรับของระดับ Ethereal Level 170 ที่เหลือนั้น ฉางเย่น่ะไม่ได้สนอะไรมาก เขาเอามา 2 ชิ้น และอีก 2 ชิ้นก็ให้อีกฝ่ายไป เมื่อทำตามข้อตกลงกันเสร็จ 2 คนนั้นก็ไม่ได้จากไปทันที พวกเขาอยู่เพื่อดู status ของอุปกรณ์ระดับ Holy ที่พวกเขาเอาให้ฉางเย่ด้วย พวกเขาน่ะได้ทำงานกันอย่างหนักเพื่อจะล้มบอส พวกเขาเองก็อยากจะเห็นว่าอุปกรณ์ที่บอส drop น่ะเป็นยังไง ดิสเลอร์ได้หยิบสร้อยคออันเล็กขึ้นมา โดยมันทำขึ้นมาจากกระดูกชิ้นเล็กๆ อีกมือเธอก็หยิบเสื้อหนังขึ้นมา จากนั้นเธอจึงได้ถามขึ้น เราจะดูอันไหนก่อนดี สร้อยคอ เสื้อ ฉันอยากจะเห็นหน้าสวยๆของน้องดิสเลอร์ เมื่อพูดแบบนั้นออกมา Female Red Cavern ก็โดนทุกคนรุมอัดทันที หลังจากนั้นเขาจึงออกไปยืนข้างๆ แล้วนั่งสลดที่พื้น ดิสเลอร์ยิ้มออกมาและใช้ Identifying Scroll ที่ฉางเย่ให้ เพื่อทำการวิเคราะห์อุปกรณ์ทั้งสองชิ้น จากนั้นจึงโพสต์ status ของสร้อยคอก่อน Holy Bone Necklace Holy Necklace Vitality 3,967 Strength 979 Agility 919 เมื่อสวมใส่ เพิ่มเลือด 7,930 หน่วย เพิ่ม damage และอัตรา heal 10%และดูดซับ damage 848 หน่วย เมื่อโดนโจมตี มีโอกาสที่ Holy Bone Defense จะทำงาน ลด damage ที่ได้รับลง 20%สะท้อน damage ส่วนนั้นกลับไปที่คนโจมตี เลเวลที่ต้องการ 170 ความพิเศษ ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง 20 เลเวล อุปกรณ์เนี่ยมันเหมาะกับทุกคลาส ทุกคนต่างก็กำมือแน่น พวกเขาต่างก็อยากได้มันมาเป็นของตัวเอง ทุกคนต่างก็เริ่มทอยลูกเต๋าเพื่อดูว่าใครจะได้มันไป สุดท้ายแล้วดิสเลอร์ก็ได้คะแนนไป 94 คะแนน และได้สร้อยคอนั้นไปครอง พลังในการสาปของฉันดูเหมือนจะพัฒนาขึ้นมาเยอะเลยแฮะยายตัวเล็กพยักหน้าแล้วรีบใส่สร้อยคอทันที แม้ว่ารูปร่างสร้อยคอนั้นจะทำมาจากกระดูก ซึ่งน่ารังเกียจนิดๆ แต่ยายตัวเล็กน่ะมีรสนิยมต่างจากชาวบ้าน เธอว่ามันสวยและเธอก็ชอบมันด้วย status ที่ทรงพลังของสร้อยคอทำให้เทนดัสและ Female Red Coven พูดไม่ออก พวกเขาน่ะยังไม่เคยได้อุปกรณ์ระดับ Ethereal เลย มันเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาอึ้งกับ status ของอุปกรณ์ระดับ Holy จากนั้นดิสเลอร์ก็โพสต์ status ของเสื้อหนังด้วยเช่นกัน Shadow Killer Rodin's Jacket Holy Leather Armor Defense 384 Vitality 15,870 Strength 1652 Agility 3915 Level 6 Socket 1 Level 6 Socket 2 เมื่อสวมใส่เพิ่มเลือด 31,740 หน่วย เพิ่ม damage และอัตรา heal 10%ดูดซับ damage 1,697 หน่วย และลด cooldown ของ Vanish ลง 30 วินาที เลเวลที่ต้องการ 170 Special ลดระดับเลเวลที่ต้องการลง 20 เลเวล เกราะหนังเนี่ยเหมาะสำหรับโจรและ hunter แต่เพราะอุปกรณ์นี้มีเอฟเฟกต์พิเศษของ Vanish ทำให้ของชิ้นนี้เหมาะกับโจรแทน หลังจากที่ Frost Knight และ Lost Dream ได้ทอยลูกเต๋ากันแล้ว Frost Knight ก็เป็นคนได้ไป ของชิ้นนี้จะเพิ่มค่า status ให้กับเธออย่างมาก โดยเฉพาะเลือด มันเพิ่มเป็น 2 เท่า ถ้าเทียบกับอุปกรณ์ระดับ Ethereal ซึ่งเพิ่มเลือดมาแค่ 7,000 หลังจากที่แบ่งของกันเสร็จแล้ว ทุกคนก็ได้กลับไปทำธุระของตัวเอง Female Red Coven ยังคงพยายามตามดิสเลอร์อยู่ แต่เขาน่ะถูกเทนดัสลากไปที่อื่นแทน ฉางเย่และลิตเติ้ลสโนก็เริ่มหาส่วนผสมทำอาหารต่อ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาลิตเติ้ลสโนก็ได้รวบรวม chicken meat ได้พอ แต่เธอยังบอกให้ฉางเย่อยู่กับเธอต่อ ในตอนที่เธอทำอาหาร หลังจากนั้นเธอก็ทำ diced chicken burgers ออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สิ่งดีสำหรับผู้เล่นที่มีขนมฟื้นฟูก็คือ พวกเขาน่ะจะได้รับค่า status ที่เพิ่มขึ้นด้วย ยกตัวอย่างเช่น ฉางเย่น่ะมีค่า strength 400 ที่เพิ่มขึ้นมาจากการกินขนมนั้น การมี damage เพิ่มขึ้นอีก 200 หน่วย มันจะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับเขา ฉางเย่เองก็กลับมาที่ร้านของตัวเอง ตอนนี้เขาได้รวบรวม Crimson Blessing Essence ออกมาจำนวนมาก แต่มันก็ยังไม่พออยู่ดี โชคร้ายที่ผู้เล่นส่วนมากนะมักจะโยน Crimson Blessing Essence ทิ้ง หลังจากที่ฆ่า monster หรือบอสได้ พวกเขาไม่สนใจเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับพวกเขา ยังไงซะ ช่องเก็บของของผู้เล่นทุกคนก็มีจำกัด นอกจากว่าฉางเย่จะเพิ่มราคาของมันเยอะขึ้น ไม่งั้นแล้วสถานการณ์มันจะเป็นเหมือนเดิม Crimson Blessing Essence 200 ชิ้นต่อเงิน 8 ทองหรอ ผู้เล่นส่วนมากน่ะ ไม่ต้องการที่จะมีปัญหามากขนาดนั้นเพื่อรับเงินน้อยแค่นี้ เวลาที่พวกเขาใช้ในการรวบรวม Crimson Blessing Essence 200 อันน่ะนะ พอให้พวกเขาเก็บสมุนไพรและแร่ได้จำนวนมากกว่านี้อีก พวกเขาจะได้ของมาเป็น 2 หรือ 3 เท่าเลยทีเดียว อีกอย่างแล้ว พวกเขายังสามารถได้เงินกว่า 10 เท่าเมื่อเอาพวกมันไปขาย แต่คำถามก็ยังเหมือนเดิม เมื่อฉางเย่เพิ่มราคาแล้วพ่อค้าหน้าเลือดหลายคนก็จะรู้ตัว พวกนั้นจะตระหนักได้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของ Crimson Blessing Essence จากนั้นก็จะใช้ข้อได้เปรียบตรงนั้นเริ่มซื้อของพวกนี้ด้วย มันจะน่ารำคาญมากๆ ที่ต้องมาแข่งกับพ่อค้าหน้าเลือดพวกนั้น ถ้าดูในมุมมองระยะยาวแล้ว ในตอนที่สูตรทำยาอันที่ 2 และ 3 โผล่ออกมา ค่าของ Crimson Blessing Essence จะเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาล ดังนั้นก็ปล่อยให้ราคามันเพิ่มขึ้นเถอะ เนื่องจากราคาที่ซื้อ Crimson Blessing Essence เองก็ไม่ได้สูงกว่ากำไรที่เขาได้จากการทำยาพวกนี้ เขาเองก็คงจะรับมือไหว ฉางเย่จึงเพิ่มราคาขึ้นมาเป็น Crimson Blessing Essence 200 อันต่อเงิน 10 ทอง ผู้เล่นหลายคนก็ได้มีแรงกระตุ้นที่จะรวบรวม Crimson Blessing Essence แล้ว แต่พ่อค้าคนอื่นๆเองก็ตั้งหงิดใจด้วยเช่นกัน บางคนต้องการที่จะแข่งกับฉางเย่โดยบอกว่าจะซื้อ Crimson Blessing Essence ในราคา 11 ทอง พวกนั้นอยากปั่นราคา Crimson Blessing Essence ให้มีราคาสูงๆ เพราะตอนนี้มันดูเหมือนเวลาที่เหมาะสมเหลือเกิน แต่ฉางเย่เองก็ไม่ได้ทำตามพวกนั้น แม้ว่าพวกนั้นจะคอยตะโกนในตลาดว่าจะซื้อ 11 ทองหรือ 20 ทอง ราคาที่ฉางเย่จะจ่ายก็ตายตัวอยู่ที่ 10 ทอง ฉางเย่น่ะรู้ดีว่าใครน่ะเป็นคนเดียวที่สามารถทำ Amateur Power Potion ในตอนนี้ของเกมได้ พ่อค้าพวกนั้นน่ะแค่เสียเวลาเฉยๆ ที่พยายามใช้เงินตัวเองมากับสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถใช้ได้ แน่นอน ถ้าพวกนั้นอดทนพอจนกว่าจะมีสูตรทำยาอันที่ 2 และ 3 โผล่ออกมา ตอนนั้นค่าของ Crimson Blessing Essence คงจะเพิ่มขึ้นอีก และพวกนั้นคงจะรวยขึ้นกว่าเดิมเยอะ ถ้าขายของพวกมันตอนนั้น 2 วันต่อมา ฉางเย่ได้ซื้อ Crimson Blessing Essence ได้จำนวนพอเหมาะแล้ว แต่ก็ยังมี Crimson Blessing Essence จำนวนมากที่พวกพ่อค้าซื้อไป ฉางเย่น่ะเป็นคนเดียวที่สามารถต่อยอดตรงนี้ต่อได้ พ่อค้าพวกนั้นน่ะก็แค่พยายามที่จะซื้อ Crimson Blessing Essence ให้มากที่สุด เพื่อหวังว่าจะได้ประโยชน์ในอนาคต แต่เมื่อพวกนั้นเริ่มหมดความอดทนหรือต้องการเงิน พวกนั้นก็ต้องขาย Crimson Blessing Essence ให้กับร้านของฉางเย่ด้วยเงินที่น้อยลงไปอีก ยังไงซะกำไรที่เห็นด้วยตาน่ะก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับพ่อค้าพวกนี้ มีแค่พวกโง่เท่านั้นที่พยายามลงทุนระยะยาว ฉางเย่จึงหยิบเอา Crimson Blessing Essence ที่เขาได้จากร้านทุกอันออกมา แล้วเริ่มภารกิจเพื่อทำ Amateur Power Potions แต่ในตอนที่ฉางเย่กำลังทำได้ครึ่งทาง เขาก็ได้รับการแจ้งเตือนขึ้นมาจากระบบ ประกาศจากเซิร์ฟเวอร์ อาณาเขตใหม่ได้เกิดมาใน The Plug Land สงครามอาณาเขตนั้นจะเริ่มในเวลา1 ทุ่มตรงในวันพรุ่งนี้ ตำแหน่งของอาณาเขตนั้นจะประกาศก่อนสงคราม 30 นาที โห อาณาเขตระดับสูงที่2เนี่ยโผล่ออกมาแล้ว สิ่งเดียวที่ยังเป็นคำถามก็คือเซิร์ฟเวอร์ไหนจะเป็นคนได้อาณาเขตนั้นไปครอง น้องเย่ เราจะเข้าด้วยไหมอ่ะเจ้าอ้วนฮันกวางทักมาถามทันที แน่นอนอยู่แล้ว เราจะไปฆ่าผู้เล่นกันบ้าง ดิสเลอร์เองก็ตื่นเต้นอย่างมาก ฉางเย่เหมือนตังหงิดนิดๆ จากมุมมองของธุรกิจแล้ว การมี1หรือ2ของอาณาเขตระดับสูงนั้นจะทำให้ผู้เล่นได้ผลประโยชน์พอๆกัน ผู้เล่นน่ะจะได้กำไรมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อได้2อาณาเขตระดับสูง ฉางเย่น่ะเป็นคนเดียวที่ได้อาณาเขตระดับสูงคนเดียวในจีน ดังนั้นทุกคนในจีนต่างก็ใช้อาณาเขตของเขาในการวาร์ปดังนั้นถ้าฉางเย่เอามาอีกอาณาเขตตอนนี้ ไม่ใช่แค่จะไม่ได้เพิ่มจำนวนลูกค้า แต่เขายังต้องจ่ายเงินจำนวนมากเพิ่มอีก เพื่อรักษาอาณาเขตนั้นไว้ ซึ่งมันจะทำให้เขาเสียเงินไปอย่างมาก แน่นอนว่าถ้าอาณาเขตระดับสูงที่2นั้นโดนกิลด์อื่นในจีนเอาไปได้ งั้นมันก็คงส่งผลกระทบต่อธุรกิจตอนนี้ของฉางเย่